เดี๋ยวพี่ออมช่วยเป็นแคชเชียร์นะครับ
อ้าว
โอเค
เหมยเหมย เหมยเหมย ได้เลยครับ ชุดจีนด้วย
โอเค
คนจีนเหรอ
เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ขอพี่ก้องถอยหน่อยนะครับที่รัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอหน่อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอเป็นทางออกได้ไหมครับปัดทางแถวไปทางนี้ได้ไหมครับ ใช่ใช่หัวแถวนู้นนะครับ อันก็จะอยู่นี่อนุรักษ์ของแต่ว่า เวลาของให้เขาออกนี่
ทำถ่ายรูปก่อนลูก
ใช่ออมอยู่นี่ครับ ตอนนี้ให้ครับ แต่ว่าปัดทางแถวไปทางนู้นนิดนึงครับ
เจ๊บัง
วันนี้ขอหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่ก็พร้อมแล้วเข้ามาเลยนะครับ มาได้เลยครับเข้ามาได้เลยครับ
นี่นะ
เป็นมวยแล้วเนี่ย
นี่นะนี่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นละ
เหลืออ่างเปาเนี่ยไม่ได้สักที วันนี้รอดู
ท่านไหนมีใบเสร็จแล้วนะครับรับของกับน้อง CGM นะครับเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีภาษาญี่ปุ่น ไม่ใช่หนีห่าว <laughs> สวัสดีภาษาญี่ปุ่นหนีห่าว
เป็นทุกอย่างยกเว้นคนญี่ปุ่น พูดไม่ได้แล้วภาษาญี่ปุ่นอ่ะ พูดยังพูดได้ไหมภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
ได้อยู่
ลืมหมดแล้วลืมหมดแล้ว
อย่างสวัสดีนี่ห่าวนี่ฮะนะบอก
มาทำไม ให้แนะนำตัวภาษาญี่ปุ่นบอกเที่ยว
ฮะเชือกไหน อ๋อ
มีดึงเชือกกับตัดเสาพี่สองอย่างอะ ตัดเสาทิ้งอะ
มีพี่ท่านไหนยังมีใบเสร็จอยู่ไหมครับ ตอนนี้เหมือนแคชเชียร์เราจะไม่ค่อยได้นั่นแล้วสนใจบนเวที เมื่อกี้เห็นโยกหัวครับ
โซโล่กีตาร์รอแล้ว
ขายของอะไรเพลงมันขนาดนี้
ขายด้วยยกหัวไปด้วย
แคชเชียร์เหมือนโยกหัวครับแล้วแคชเชียร์
โห ให้อยากจะวากโชว์
เพลงอะไรโคตรมัน เออ
เกต
เพลงมันเกิน
มีพี่ท่านไหนมีใบเสร็จอยู่ไหมครับ
ท่าอะไรวะ หน้า โอ้โหมีเรือด้วยไปแล้วถ่ายคนอื่นแล้ว
ติดเสา
ติดเสาติดเสา
เกตไปดูอินดี้เปล่า ไปดูอินดี้เปล่า
เออ
หนีไงหนีหนีหนี
เขาทำงานคุณน่ะเออ
หนีไป
เขาทำงานเนี่ยคุณรู้เปล่า เดี๋ยวดูเผื่อ
เดี๋ยวดูเผื่อเดี๋ยวดูเผื่อ
อ้าวดูเผื่อเราก็ไม่ได้มาเล่นเกมเลย
แล้วก็มาตอนทีหลังดิ
อ่ะจริงๆมีวัน
เออเดี๋ยวนั่นไม่ใช่จริงๆ
ตอนนั้น พี่รันอ่ะจริงๆต่อใช่ไหมลีน่าสวน
มังกรเหาะนะ
เรามีลีน่าสวนเรามีเวอร์ชันลีน่าสวนเลยนะ
อยู่ๆก็ฟ้าโปร่ง
ก็ใบเสร็จยังขายอยู่เลย
แจกของนะครับเข้าไปพักข้างหลังก่อนนะครับ
เกต
ไม่กล้ายิงรัวเลยยุค
ทำไมอ่ะ
เพิ่งขาดไปเมื่อวานวันนี้ไม่กล้ายิงรัวเลย
เกต เดี๋ยวดูอินดี้เผื่อเดี๋ยวดูอินดี้เผื่อ
มันจะไม่มาเล่นเกมด้วยไงมันเลยจะไปดูไง
เดี๋ยวดู มา
เขามาเล่นเกมกันคุณไปดูอินดี้แคมป์ทำไมอ่ะเออ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
เออไม่ดูลูกเกดเล่นเกมอ่ะ
เป็นคนแบบนี้
ที่ต่ออยู่นี่สามารถซื้อของ
รออินดี้จบก็ทัน
Indie Camp ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ของ CGM อย่างเดียวนะครับ
อ่ะเอานั่งแล้วกัน
เดี๋ยว
เราเป็นคนดีไง อ๋อ
ไม่กลับเต้นก่อน
อ๋ออย่า
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอให้น้องเข้าไปพักผ่อนกันนะครับ พี่เออาพาไปเลยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
มาแล้วครับ
ยังขายบินไม่หมดเลย
นายถ่ายออมหรือยังเหอะ ส่งมาเลยนะ เพราะว่าไอ้นั่นมันไม่ยอมถ่าย
ตรงนู้นคนเริ่มเยอะแล้วนะ ตรงที่เราจองไว้แล้วคนเริ่มเยอะแล้ว
เดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนไหม
นู่นนะ จะไปนู้นก่อนเลยไปอินดี้
ก็ต้องไปอินดี้ก่อน bye bye
โอเค เดี๋ยวน้อง